มาแล้วค่ะทีนี้มาในช่วงแรงสกิดพี่โอโรมาว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มของตลาดเครื่องมือการแพทย์เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น
โอ้จริงเหรอพันเผือก
อืม เดี๋ยวรายละเอียดเราไปตามได้ในช่วงของแรงสกิดสกิดข่าวค่ะ
แรงสกิดสกิดเขาค่ะ
แรงสคิด สะกิดข่าว
แนวโน้มตลาดเครื่องมือแพทย์ของไทย เติบโตต่อเนื่องจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องโรมาว่าปัจจุบันนี่นะทั่วโลกเขาตระหนักถึงประเด็นทางด้านสุขภาพมากขึ้น ส่งผลให้ตลาดเครื่องมือแพทย์นี่นะเติบโต จากข้อมูลของสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์ไทยพบว่าตลาดเครื่องมือแพทย์ของโลกนี่นะก็เติบโตเฉลี่ยปีละ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนี่นะจะมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สี่แสนล้านเหรียญสหรัฐ โดยงานวิจัยของธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะก็พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะมูลค่าจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ในประเทศจะเติบโตเฉลี่ย ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทั้งตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศจ้าสำหรับตลาดเครื่องมือแพทย์ในไทยเนี่ยนะก็มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องเช่นกัน โดยคาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะตลาดเครื่องมือแพทย์ในไทยจะมีมูลค่าว่าแสนล้านบาท มีอัตราการเติบโตเฉลี่ย แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนื่องจากว่าความต้องการนวัตกรรมทางการแพทย์ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ความเชื่อมั่นการแพทย์ไทยนั่นแหละจ้า สำหรับสาเหตุที่ต้องการเครื่องมือแพทย์เพิ่มขึ้นเนี่ยนะเนื่องจากว่าอัตราการเจ็บป่วยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังจำนวนผู้ป่วยต่างชาติที่มีแนวโน้มลดมาใช้บริการในไทยก็เพิ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ประกอบการโรงพยาบาลก็มีแผนย้ายการลงทุนต่อเนื่อง แล้วก็กระแสการใส่ใจสุขภาพแล้วก็การดูแลสุขภาพแบบครบวงจรก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทั่วโลก ประเทศคู่ค้าหลักของไทยนี่นาก็ยังมีความต้องการอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่อเนื่อง แล้วก็รวมถึงนโยบายสนับสนุนจากรัฐบาลในการพัฒนาให้ไทยนี่นาเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติหรือว่า Medical Hub นั่นแหละเนาะแล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมการแพทย์ใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากขึ้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะนายกรัฐมนตรีเขาก็ได้สั่งการให้ติดตามแนวโน้มการเติบโตของตลาดเครื่องมือแพทย์ในไทย วางแผนทางการตลาด ตั้งรับความต้องการทางการผลิตเพื่อบริโภคในประเทศ แล้วก็การผลิตเพื่อส่งออก รวมถึงคาดการณ์มูลค่าตลาด การเติบโตของอุตสาหกรรมชีวเภสัชภัณฑ์ รวมทั้งแนวทางการสนับสนุนไทยในภาคธุรกิจการแพทย์นั่นแหละจ้า บ๊ายบาย